ครับวันนี้ก็เป็นตัว All New นะครับโฉมปี 2020 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว LDA นะครับ เป็นตัว Cab นะครับ ตัวนี้ ก็วันนี้ก็มีอัปเกรดนะครับกระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้านะครับ ก็เปลี่ยนชุดโครงชุดมอเตอร์นะครับ ชุดนี้ออกนะครับ ชุดโครงชุดมอเตอร์ ชุดสายไฟ สวิตช์ชุดใหม่ครับ แป้นสวิตช์นะครับ ก็เปลี่ยนออกมานะครับ ก็ในชุดก็พร้อมมีทุกอย่างนะครับ ไม่ได้ไปผ่าไป เจาะทำสวิตช์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็รับอัปเกรดทุกตัวถ้าเป็นตัว S ลงไปก็ต้องเปลี่ยนกระจกนะครับหนึ่งคู่นะครับ เพราะว่าชุดไส้ในไม่สามารถที่จะใส่ด้วยกันได้นะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติครับ พับกลางไฟฟ้าก็ทำงานปกตินะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ก็จะเป็นแป้นสวิตช์ชุดใหม่เข้าไปนะครับ พร้อมกับสวิตช์นะครับ พับกลางครับ เปิดไฟหรี่กลางคืนก็จะ มีไฟหรี่ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็สวยงามครับมองสบายตานะครับ ผมก็ปรับกระจกพับกลางก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็มีรับประกันชิ้นงานทุกชิ้นส่วนนะครับ1ปีนะครับ ผม ก็สนใจยังไงก็ทักมาได้ครับ 0805803388 นะครับ รับอัปเกรดทุกตัวทุกรุ่นนะครับผมตัวนี้ก็จบไม่เจ็บตัวเยอะนะครับ คันนี้ก็เป็น step แรกครับ ยังไม่เอาพับอัตโนมัติครับ พับอัตโนมัติก็มีแยกขายนะครับ เป็นปลั๊กเสียบตรงรุ่นเลยครับ ทั้งได้ตั้งแต่ตัว Z ตัว ZP อะไรได้หมดทุกตัวนะครับ เสียบก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มี ประกัน รถใหม่ป้ายแดงก็ไม่มีขาดนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากกับตัว All New นะครับ LDA ตัว Cab นะครับ ก็เสร็จสิ้นกันไปครับ รับประกันให้ 1 ปีนะครับ ทุกชิ้นส่วนที่ติดตั้งนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับกับตัว LDA ครับผม สวัสดีครับ